ถ้ามีน้องถามพี่บัสมาว่าสมการเรื่องไหนเนี่ยออกบ่อยที่สุดพี่บัสจะตอบทันทีเลยครับน้องว่าเรื่องเกี่ยวกับอายุคน ดังนั้นคลิปนี้พี่บัสจะมาสอนเรื่องสมการอายุคน ว่าเวลาน้องเจอโจทย์ปุ๊บว่าน้องจะต้องทำยังไงบ้างโอเคไหมครับปะอ่านโจทย์พร้อมกันครับน้อง โจทย์ก็ถามว่าขณะนี้เป็นอะไรน้องอุ่มมีอายุเป็น3เท่าของ3เท่าของคิมนะครับแต่เมื่อ10ปีที่แล้วคิมมีอายุเป็น1/7ของอุ๋มปัจจุบันเนี่ยคิมมีอายุเท่าไหร่วิธีการทำเรื่องอายุเนี่ยง่ายๆเลยน้องมีอยู่แค่2ขั้นตอนเท่านั้นแค่น้องเจอปุ๊บน้องทำ2ขั้นตอนนี้นะจบทันทีนะครับขั้นตอนที่1เขาเรียกว่าการวาดตารางวาดตารางวาดยังไงพี่บัสวิธีวาดง่ายๆครับน้องฝั่งซ้ายแนวตั้งเนี่ยเราจะใส่เป็นชื่อคนในที่นี้มีตัวละครชื่ออะไรบ้างน้องชื่ออุ๋มชื่ออะไรอีกครับน้องชื่อคิมอ่ะเขียนไปเลยครับน้องมี อุ๋มนี่มีอุ๋ม มีคิมนี่จบแล้วนี่คือ step ที่1ครับน้อง step ที่2ครับเรื่องเกี่ยวกับอายุคนเนี่ยเขาจะชอบมีการเปรียบเทียบระหว่างปัจจุบันกับอดีตหรืออาจจะเป็นปัจจุบันกับอนาคตแน่นอนครับน้องข้อนี้เป็นการพูดถึงเกี่ยวกับปัจจุบันกับอะไรน้องกับอดีตเพราะเขาบอกว่าเมื่อ10ปีที่แล้วคราวนี้เนี่ยดังนั้นในแกนแนวนอนด้านบนที่น้องจะต้องใส่เนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของปัจจุบัน และก็ในส่วนของอดีตเมื่อ10ปีที่แล้วนี่10ปีที่แล้วนี่เขียนนี้10ปีที่แล้ว เมื่อน้องทำครบ2ขั้นตอนเสร็จปุ๊บกติกาง่ายๆครับน้องคือการแทนค่าในแต่ละช่องอย่างเช่นเขาบอกว่าขณะนี้เนี่ยอุ่มมีอายุเป็น3เท่าของคิมนะแน่นอนครับน้องถ้าสมมุติเราให้คิมเนี่ยเป็น x อุ่มเนี่ยมีอายุเป็นตั้ง3เท่าถูกต้องป่ะเมื่อคิมเป็น x อุ่มก็จะต้องเป็น 3x เพราะว่าอะไรน้องเป็น3เท่าไงโอเคไหมอันนี้เอาให้เคลียร์นะครับถัดมาครับน้องเมื่อ10ปีที่แล้ว10ปีเป็นยังไงพี่บัสก็แน่นอนครับน้องเมื่อเรารู้ช่องปัจจุบันถูกต้องไหมครับน้องเราก็แค่มาดูอะไรน้องมาดูช่องของอดีตอย่างอดีตเนี่ยเมื่อ10ปีที่แล้ว ปัจจุบันตอนแรกเนี่ยคิมเป็น x น้องว่าเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยคิมอายุเท่าไหร่ครับเท่าไหร่เอ่ยก็ต้องเป็น x ลบ10เป็น x ลบ10ถัดมาอุ่มครับอุ่มจาก 3x ก็จะกลายเป็น 3x ลบ10ไงก็เมื่อ10ปีที่แล้วก็ต้องลดลงไป10ปีอันนี้แหละที่จะเป็นหัวใจในการที่น้องเนี่ยทำข้อสอบได้คือการวาดตารางแบบนี้โอเคไหมครับถ้าน้องวาดได้ตารางแบบนี้นะคือน้องครึ่งตัวแล้วคือได้คะแนนไปครึ่งตัวแล้วเพราะที่เหลือเนี่ยแค่ตั้งสมการครับโจทย์ถามว่าเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยคิมมีอายุเป็น1/7ของอุ๋มแสดงว่าเราสนใจแค่นี้เลยน้องเราสนใจแค่ช่องเมื่อ10ปีที่แล้วทันทีอ่ะเรามาถอดรหัสกันหน่อยเขาบอกว่าคิมมีอายุอ่ะคิมคืออะไรน้องคิมคือนี่ไงคือ x ลบ10มีอายุเป็นนี่คำว่าเป็นเนี่ยแปลว่าอะไรน้องเครื่องหมายเท่ากับครับนี่แล้วก็1/7ก็แทนค่าลงไปเลย ของเนี่ยแปลว่าคูณอุ๋มคืออะไรน้องนี่อุ๋มคือ 3x ลบ10อันนี้คือเรียกว่าถอดรหัสกันแบบง่ายๆเลยนะคือแปลงจากภาษาไทยกลายเป็นสมการที่เหลืออย่าตกม้าตายครับน้องแก้สมการอย่างเดียวครับจาก7ตอนแรกอยู่ด้านล่างก็ย้ายขึ้นไปอะไรน้องย้ายขึ้นไปคูณ7ก็จะไปคูณกับ x ได้เป็น 7x เหมือนเดิมนะต้องคูณตลอดนะครับ7เจอลบ10กลายเป็น70นี่เราก็เท่ากับอะไรน้อง 3x ลบ10นี่เป็นแบบนี้โอเคไหมครับย้ายจาก 3x ฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายไปเจอกับ 7x กลายเป็น 4x นี่จากลบ70ย้ายไปอยู่ฝั่งขวากลายเป็นบวก70ลบ10บวก70ได้60ครับน้องนี่ แสดงว่าค่า x เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับมีค่าเท่ากับ60หาร4หรือ x มีคำตอบเท่ากับ15ครับน้องโจทย์ถามว่าอะไรน้องโจทย์ถามว่าปัจจุบันเนี่ยคิมมีอายุเท่าไหร่แน่นอนปัจจุบันคิมคืออะไรน้องนี่ไง นี่เลยนี่เป็น x แสดงว่าข้อนี้ตอบทันทีเลย x มีค่าเท่ากับ x มีค่าเท่ากับ15ตอบข้อ1ครับน้องจบแล้วน้องเป็นไงบ้างครับดังนั้นเนี่ยกติกาในเรื่องสมการของอายุคนเนี่ยกติกาง่ายๆ1ตั้งตารางให้ถูกต้องโอเคไหมน้องในแกนแนวตั้งนะใส่เป็นชื่ออายุคน2แกนแนวนอนนี่แกนแนวนอนใส่เป็นอะไรครับน้องปัจจุบันอดีตหรืออนาคตก็ได้แล้วแต่โจทย์กำหนดนะครับที่เหลือก็แค่แก้สมการตามตัวแปรเฉยๆโอเคไหมครับดังนั้นวันนี้น้องรู้เทคนิคเรียบร้อยแล้วพี่บัสแนะนำเลยคือใครที่สอบปีนี้เนี่ยนะครับรู้ตัวว่าจะต้องสอบแน่ๆขอให้น้องเนี่ยแชร์คลิปนี้เก็บไว้เมื่อใกล้ถึงวันสอบของน้องเนี่ยคลิปเหล่านี้แหละจะมีมูลค่ามหาศาลเลยเพราะว่าน้องเนี่ยจะมาทบทวนได้เรื่อยๆเพราะมันอยู่ที่หน้า Facebook ของน้องเองโอเคไหมครับและกติกาเหมือนเดิมครับน้องเพื่อเป็นการทดสอบว่าน้องเนี่ยมีความเข้าใจจริงๆพี่บัสจะทิ้งโจทย์ไว้อยู่ที่ด้านล่าง1ข้อนะครับใครที่รู้ว่าตอบอะไรรู้เทคนิคเรียบร้อยแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาพี่บัสจะเฉลยให้น้องเป็นรายบุคคลใครตอบถูกก็จะบอกถูกใครตอบผิดพี่บัสก็จะแก้ไขให้น้องโอเคไหมครับดังนั้นเนี่ยอย่าลืมนะเอามาทดสอบตัวเองด้วยเพื่อให้น้องเนี่ยมีความเข้าใจจริงๆและใครที่ไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้อยากรู้เทคนิคแบบครอบคลุมตรงประเด็นและชัดเจนแบบนี้อย่าลืมกดติดดาวไว้ที่เพจ GURU POLICE Academy ทุกครั้งที่พี่บัสอัพคลิปให้น้องน้องจะเป็นกลุ่มแรกที่ได้เรียนรู้ก่อนใครครับน้องแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เทคนิคหน้าครับสวัสดีครับ